ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 นะคะ วันนี้ร้านเราเปิดร้านเป็นวันแรกนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะที่ หยุดยาวไปหน่อยนะคะ หยุดตั้งแต่วันที่ 30 นะคะเพิ่งเปิดวันที่ 9 นะคะ วันนี้นะคะ เปิดเป็นวันแรกนะคะ หยุดยาวนะคะ มีหลายเหตุการณ์นะคะที่ ต้องได้หยุดนะคะ ตอนแรกว่าไม่หยุดปีใหม่นะคะ มันมีเหตุการณ์ที่ต้องให้หยุดเนาะ ก็จะมีลูกค้าบางท่านนะคะ ที่สั่งของมาตั้งแต่วันที่ 29 ธันวานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้จัด ส่งของนะคะ ยังไงก็จะชดเชยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้เป็นวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะทั้ง 38 บ้านนะคะ ที่เราจะจัดส่งของในวันนี้นะคะสำหรับเส้นพลาสติกของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกก็ติดต่อได้นะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะคะ วันนี้ก็จะมาพามาดูนะคะ นี่เป็นของที่เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็เตรียมส่งวันนี้นะคะ ส่วนตะกร้าเราก็น่าจะได้ส่งไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูเส้นพลาสติกนะคะสำหรับเส้นพลาสติกของเรานะคะ สีนะคะก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ หลายสีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าของเข้าวันที่ 29 นะคะ ก่อนที่เราจะหยุดพอดีนะคะ แล้วก็ได้หยุดยาวเลยนะคะ นี่ สีของเส้นพลาสติกก็จะมีตามนี้นะคะ สีเขียวนะคะ สีมะนาวนะคะ สีชาเขียวนะคะ เขียวตองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่วงนะคะ ม่วงเราก็จะมีอยู่3เฉดสี4นะคะ รอบนี้มี4เฉดสีนะคะ ก็จะมีม่วงอ่อนนะคะ ม่วงกลางนะคะ แล้วก็ม่วงเข้ม ที่เพิ่มเติมมาคือม่วงใสนะคะ สีม่วงใสนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีหวายนะคะ สีดำก็มีนะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ สีขาวแล้วก็มีสีแดงนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีฟ้า ฟ้าก็จะมี3ฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าเข้ม ฟ้ากลาง แล้วก็ฟ้าอ่อนนะคะ สีสนิม สีกะปินะคะ สีทอง สีเหลืองนะคะ สีเทาเราก็มีนะคะ สีเทาก็มี แล้วก็สีไหนอีก ก็จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ โทนสีชมพูก็จะอยู่ด้านบนนะคะ สีชมพูก็จะมีสีชมพูสด ชมพูบานเย็น ชมพูลิ้นจี่นะคะ สีโอรสก็มีนะคะ ส่วนพิมพ์ลาย3เลนนะคะ ต้องการเป็นตัวไหนก็ลองทักกันมาดูได้นะคะสำหรับช่องทางการจัดซื้อนะคะ ก็ ย้ำให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะคะสำหรับเบอร์โทรในการสั่งซื้อสินค้านะคะ หรือว่าจะสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือว่าทัก Facebook มาก็ได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ส่วนสายยางเราก็มีนะคะ สายยางทำหูกระเป๋าเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ สายยาง ตัวนี้จะเป็นสายยางนะคะ ขนาด8x9 นะคะ ขนาด 8x9 มิลนะคะ สายยางของเรามีขนาดเดียวนะคะ ลูกค้า นี่ สายยางจะมีขนาดเดียวนะคะ เป็นสายยางแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าสั่งยกม้วนก็ม้วนละ270นะ ทุกคนทักมาได้นะคะ ส่วนเส้นพลาสติกของเรา ก็จะมีเป็นม้วนนะคะ อันนี้คือม้วนเล็กสุดนะคะทุกคน ม้วนละ2กิโลนะคะ ม้วนเล็กสุดม้วนละ2กิโลนะคะ ถ้าเป็นม้วนใหญ่ก็ม้วนละ10กิโล แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีม้วนละ10กิโลสักเท่าไหร่นะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะคะ หูกระเป๋า หรือว่า จะเป็นพวกตุ๊กตาติดกระเป๋าอย่างนี้ก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะทุกคน นี่ฟุ้งฟิ้งติดกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งสั่งของนะคะ นี่เพิ่งสั่งเพิ่งเข้ามานะคะ เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ขนฟุ้งฟิ้งนะคะ ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็จะมีสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นส้มพีชนะคะ จะเป็นสีพีชนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงอ่อนนะคะอันนี้เป็นม่วงกลางนะคะ ม่วงเข้ม นะคะ สีครีมนะคะ สีขาวไม่มีนะทุกคนจะมีเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแล้วก็
ยังไม่ได้ซัก
มิ้นท์เข้มนะคะ นี่ มิ้นท์เข้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นมิ้นท์อ่อนนะคะ
นั่นพี่ไฟแล้วเหรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นสี ก็คล้ายๆกันกับตัวนี้ ตัวนี้สีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ จะออกเป็น นะ
ก็สีโอรส
ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะทุกคน
อันนั้นจะเป็นน้ำตาลอ่อนนั่นนะที่หยิบตอนแรก
แสงไม่ค่อย นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอมส้มอมแดงนะคะนี่ อันนี้จะเป็นม่วงอ่อนนะคะ ใครสนใจเป็นสีไหนเป็นตัวไหนก็ลองทักถามกันมาดูได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ6 มิลเราก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู
เสียงเบา
เส้น6 มิลกันนะคะ6 มิลนี่จะมีตามนี้เลยนะคะ เส้น6 มิลนะคะ จะราคาสูงกว่าเส้น12 มิลนะคะ อันนี้จะเป็น6 มิลนะคะ จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ นี่ นะคะ
นี่
6 มิลเราก็มีหลายสีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักถามกันมาดูได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งสีให้เลือกนะคะ บางสีก็จะหมดนะคะ เช่นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้หมดนะคะ สีแดง เดี๋ยวดูก่อนนะ สีแดงก็หมดนะคะ ตอนนี้สีแดงก็หมด สีส้มก็หมด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวสั่งของอีกวันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ พอดีร้านเราเพิ่งเปิดงาน อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว นี่ทุกคน ก็มาอยู่ด้านนี้ สีแดงก็มีอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดง แดงมีสองแดง แดงนี้ทำไมมันออกชมพูชมพูแม่
นะ
เนี่ย
มันจะแดงเบอร์02กับ03ไง มันแดงสอง
แดงจะมีสองเบอร์นะคะจริง
ใช่ใช่แดงสองเบอร์
แต่มองในกล้องเหมือนสีบานเย็นเลย
ใช่มันสะท้อนแสงหรือเปล่ากับ พลาสติกห่อหุ้ม
อันนี้จะเป็นแดงสดนะคะ อันนี้จะเป็นแดงช้ำ อันนี้จะเป็นแดงสดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเขียวขี้ม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทองนะคะ สีบอลทองนะคะ แล้วก็สีมิ้นท์อ่อนนะคะ สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีกะปินะคะสำหรับหูกระเป๋าของเราแสงก็จะย้อนแสงหน่อยนะทุกคน หูกระเป๋าก็มีนะนี่ หูกระเป๋าก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวยังไง ถ้าใครสนใจก็ลองแอดไลน์กันมาดูได้นะคะ ของก็มีหลากหลายอย่างเลยให้เลือกนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาไป ติด รายชื่อนะคะ ในการส่งของวันนี้กัน
เอ๊ะเราเห็นกาวสองหน้าอยู่ไหนนะ
92 หน้า ไม่แน่ใจ
เห็นแวบๆ
ของป้ามาลัยนี่ก็ตั้งแต่ ก่อนปิดนะคะ ตั้งแต่วันที่28 29เลยนะคะ ยังไม่ได้ส่งของให้เลย ก็คือส่งไปแล้วแหละ แต่ทีนี้ทางขนส่งเขาแปะหน้ากล่องผิด ก็เลย ลูกค้าก็เลยส่งของกลับมา แล้วก็เราก็เลยได้ส่งให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวหาไปที่ละรายชื่อนะคะ อันนี้ของสกาวเดือนนะคะ สกาวเดือนมี2กล่อง
มายายจะเอาผ้าห่มไปลงเครื่อง
เราจะส่งเป็นขนส่ง J&T นะคะ สกาวเดือนมี2กล่อง สกาวเดือนอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะคุณสกาวเดือน ติดแล้ว2กล่อง เอ๊ะสกาวเดือน3เลย3นะคะของสกาวเดือนนะคะจะมีอยู่3กล่องนะคะ นี่
ขาดำ
อันนี้ก็จะเป็น นัทนันนะคะ ร้านนัทนันบิวตี้ช็อปค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นพลาสติกนะคะเป็นเส้นพลาสติกแล้วก็พวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะนี่ ก็จะหลายกิโล
ยังลูก ถอยไป
อันนี้จะเป็นของคุณประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์พลาโชตินะคะ บัวรองเงินขาว บางทีก็อาจแบบว่าฟังชื่อลูกค้าผิดบ้างนะคะเขียนไปผิดบ้างก็มีนะคะสั่งหลายๆรอบค่อยได้ชื่อที่แท้จริงบ้างก็มีนะคะ ประภาพรนี่ไงประภาพรชัยเดชนะคะ มหาสารคามวรัญญาประสันลักษณ์ อันนี้คือ ส่งวันนี้แบบ น่าจะเต็มรถเลยนะคะเพราะเราก็เพิ่งเปิดรับออเดอร์ ตอนวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะแล้วก็มาส่งของวันจันทร์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รับออเดอร์เลย อันนี้จะเป็นวันเพ็ญ อันนี้ยายน้องคิมนะคะ น้องคิม คุณน้อยสามีนะคะ
น้อยสามีรู้สึกจะมีสองนะ
น้อยสามีมีสองใช่ไหม แต่น่าจะปริ้นมาอันเดียว ของคุณน้อยสามีนี่จะเป็น สองกล่องนะคะ แต่ปริ้นมากล่องเดียว เดี๋ยวค่อยปริ้นเพิ่มนะคะ อันนี้ตะกร้าฝาปิดชุดนี้นะคะ ลูกค้าสั่งมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะตอนอันนี้แบบว่าคิวยาวมาก อันนี้ของคุณวันเพ็ญนะคะ วันเพ็ญสิริมากนะคะ อันนี้ก็เป็น ลูกค้าประจำกันนะคะ มายาวนานมากเลย คุณวันเพ็ญนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คุณเบ้ามุกดาจิตนะคะ ส่งของวันนี้เหมือนกันนะคะ วันจันทร์ ที่ 9 มกรานะคะ เปิดงานเป็นวันแรกนะ ยารีคง หล่นลงมา อันนี้คุณวาลี สุพัฒน์นามมุงคนคุณนามมุงคุณ อันนี้ของคุณเบียร์นะคะ จังหวัดสุโขทัย อันนี้ก็เป็นลูกค้ากันมายาวนานหลายปีแล้วนะคะ คุณเบียร์นี่ก็จะแบบว่า นานๆนะคะ เดือนสองเดือนสั่งครั้งหนึ่งนะคะ ไพฑูรย์มารีกุหลาบ อันนี้ของ คุณป้ากุหลาบนะคะ ป้ากุหลาบหน้าเกี้ยว กุหลาบหน้าเกี้ยวนะคะ อุไรวันนะคะ อันนี้เป็นอุไรวันทานกำนะคะ ไม่มีที่จะเดิน อุไรวันนะคะ รัชดาพรพลศักดิ์
เนาะบ่ได้ก็ให้มาเบิ่ง
นี่
โอ้ ใช่อยู่ว่าติ
เออ
อันนี้คุณรัชดาพรพลศักดิ์นะคะ
ไปเอาอีกบ่พอ30ก็เลยเอาให้ไป
อืม
วรีพันธ์พุทธชา
น้องอะน้องพูนน้องพูน น้องพูนเสียงเบาๆหน่อยลูก
วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็จะ เสียงโทรศัพท์เสียงดังมาก หนูลดเสียงโทรศัพท์ลงให้แม่หน่อยลูก
ลดเสียงลง แม่ทำงานอยู่ก่อนที่จะไม่ได้ดูโอเคไหม
อ๋อนี่ไงคุณน้อยสามีปิ้นมาสองอยู่ นะคะของคุณน้อยสามีจะมีสองกล่องนะคะ อันนี้ของป้ามาลัยนะคะ อยู่ไหนเนาะเมื่อกี้เห็นอยู่ ป้ามาลัยศรีสมชัยนะคะ ป้ามาลัยนี้แบบว่าสั่งเดือนละ หลายรอบนะคะป้ามาลัยเป็นลูกค้าประจำนะคะ น่าจะ2 ปี 3 ปีแล้วมั้งน้องป้ามาลัย
ใช่
ลูกค้าประจำนะคะ ขอบคุณมากนะคะลูกค้าประจำอันนี้ของคุณไพฑูรย์นะคะไพฑูรย์ดาวใส ไพฑูรย์ดาวใสอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่น่ารัก
นี่นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่อุดหนุนนะคะอันนี้คุณณฤมลนะคะณฤมลบุญมากนะคะ นี่ ส่งขนส่ง J&T นะคะก็แล้วแต่พื้นที่เหมือนกันนะคะว่า บางพื้นที่ก็อาจจะส่งช้านะคะบางพื้นที่ก็อาจจะเร็วหน่อยนะคะ อยู่ในโซนภาคอีสานเหมือนกันก็น่า จะส่งเร็วอยู่นะคะ วันนิสา อันนี้ของคุณวันนิสา คุณวันนิสานะคะขอบคุณมากค่ะ คุณมารีนะคะมารียศเหลานะคะ นะคะ กนกนะคะคุณกนกดำเนินโฉมนะคะอันนี้อยู่พระนครศรีอยุธยา อันนี้จะเป็นของคุณสมพานนะคะ สมพานภูลเกษมนะคะ หนูลดเสียงลงหน่อยลูก
ยายบอกอยู่ยังเอาขึ้นอีกอยู่เหรอน้องคุณ
จินตนานะคะ นี่จินตนาทองดี สำหรับใครที่โทรสั่งของวันนี้นะคะ ก็จะได้จัดส่งของให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้รัชดาพรภูลศักดิ์นะคะ รัชดาพรภูลศักดิ์นี่จะมี2กล่องนะคะ กล่องละ1กิโลเนาะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือกล่องแรกแพ็คไปแล้ว แล้วลูกค้าก็ ช่วงแพ็คของเมื่อวานนี้ลูกค้าก็โทรมาสั่งเพิ่มนะคะ ก็จัดอีก1กล่องไปนะคะ แต่ว่าค่าขนส่งก็ไม่ได้เพิ่มนะคะ ยัง เท่าเดิม เพียงใจเงาภูทองนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการ ขอบคุณมากเลยค่ะ อยู่สมุทรปราการนี่ก็น่าจะประมาณวันพุธนะคะ วันพุธพฤหัสนะคะ น่าจะถึงขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้บุญช่วยนะคะ บุญช่วยพ่อคูณ อันนี้ก็เป็นลูกค้ากันมาแบบยาวนานมากๆเลยนะคะ หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ บุญช่วยพ่อคูณ นะคะ จะเป็นกล่องนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสุวรรณานะคะ สุวรรณาเย็นยอดวิชัยนะคะ อยู่อุทัยธานีนะคะ สุวรรณานี่ก็ลูกค้า เก่าลูกค้าเดิมกันมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นลูกค้ากันแบบนี้ตลอดไปนะคะ อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนวลนภานะคะ นวลนภาอมรสุขเจริญนะคะคนนี้ อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ นนทบุรีนะคะ อันนี้คุณบุปผานะคะ บุปผาอยู่หนู นะคะ อยู่นนทบุรีเหมือนกัน
อันนี้สุดนักเรียนไออาร์
บุผาอยู่หนูนะคะ
จะเอาของเด็ก
อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ลูกค้า มันมาแบบยาวนานนะคะ อันนี้คุณ บุญไหลนะคะ บุญไหลคำภูเวียงนะคะ อยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ของแม่บุญไหลนะคะ จังหวัดอุดร กล่องเล็กๆตัวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์ตุ๊กตานะคะ หรือว่าจะเป็นขนฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งเฉพาะอุปกรณ์อย่างนี้นะคะ ทันชนกนะคะ ทันชนกโกศินนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้ากัน แบบยาวๆเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้จะเป็นของคุณทันชนกนะคะ แล้วก็คุณเมซินีนะคะ เมซินีค่ะเลลัมนะคะ เมซินีค่ะเลลัมนี่ก็อันนี้เป็นลูกค้าใหม่นะคะ สั่งลวดนะคะ ตัวนี้เป็นลวดนะคะ ลวดทำขอบตะกร้านะคะ นี่นะคะ จะเป็นลวดที่ทำหูตะกร้าตัวนี้นะคะนี่ มันจะใช้2เส้นนะคะใน1ใบ นะคะ ตัวนี้ลวดตัวนี้จะความยาวนะคะ60เซนติเมตรนะคะ คู่ละ10 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักกันมาได้ แล้วก็จะตัดให้นะคะ ตัด หรือว่าสั่งเป็นกิโลก็ได้นะคะ ลูกค้า สั่งเป็นกิโลก็ได้ อันนี้คุณทองบ่อนะคะ นาเจิมพลอยนะคะ ทองบ่อนาเจิมพลอยอยู่จังหวัดอุดรธานีเหมือนกันค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าจากร้านเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณ เสาวดีนะคะ อมรสังนะคะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ไกลเลยนะตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะถึงวันพฤหัสแน่เลยนะคะ อยู่สุราษฎร์นะคะ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะในการติดรายชื่อนะคะ ในการจัดส่งสินค้าของวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ สินค้าจากร้านเรานะคะ ยังไงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย